ปาดพี่น้อง จะดูไรนี่นะ แม่รอยสนเท้าหนูอีแม่เอ้ยยังหมาก แปลงประทายบ้านน้องห่างเด้อปีหกแปด เดือนนี้เดือนตุลาคม น้ำกำลังแห้งเจอพี่น้องนี่ตีนซาหยาเลย มันหากินหอยครับ ถ้าป่าหน่อยตกขัก โอ้ยตีนเป็นทางเลยพี่น้องเอ้ย เท้าหนูเท้าหนู พูดอย่างสุภาพกับเท้าหนูแหละพี่น้อง นี่แกดูสภาพข้างหน้าบ้านเขาด้วยเตียนเริ่มเลยข้างหน้ายังใหญ่ อืม สภาพข้างหน้ายังใหญ่เลย จะว่าไม่มีรอยรูหนูได้ข้างหน้านี่ ดูอะดูอะดูรอยมันไปต่ออีไม้เอ้ย เป็นรองเป็นรองเลยนี่ มีแต่รอยเท้าหนูใหญ่ทั้งนั้นเลยเด้อนี่เนี่ยพี่น้องเอ้ยซุ่มบ้านน้อยว่าไงน้อสนใจไหมน้อปีนี้ ว่าว้ายใส่ลวดดักนี่เรียบร้อยนู่น ทางเป็นร่องไปเรื่อยเลยนู่น เฮ้ยทางเป็นเมือกเลยเก๋เว้ย ดูอะดูอะ แหมจะพอแปลงนี่จะรอยตัวรอย ทางเป็นเมือกเลย เต็มบิ่งเลยนู่น สภาพหน้าที่พามาดูไรนี่มันกลัวกิน มันหนูใหญ่มันกลัวกินหอยเก๋เว้ย อืม เฮ้ยนี่ นี่ รอยหนูใหญ่เด้นี่นึกว่าแตรอยหมาเก๋เว้ย โอ้ยกลัวกินหอย มีแต่รอย ท้าหยะเลยพี่น้องเอ้ย นี่เด้สภาพไม้เด้พี่น้องบ้านน้อยวัยรุ่นบ้านน้อยว่าไง มีปลาวอยนี่ ถ้ามานอนก็มานอนนี่หน้าผู้ใหญ่มีกระท่อมมีห้องน้ำพร้อมนี่แผงทดลอง ปลาอ้อยนี่ เป็นนาโคก แรง ถ้าหนูอยู่ก็ดูนู่นแหละเขตป่าเขตโคกเขตปวกนั่นวะ ตามคณาคือไม่เห็นมีรู มาที่ไรว่าจะถ่ายซุ่มบ้านน้อยวัยรุ่นบ้านน้อยดูสักทีมันจะมากันไหมนี่ปีนี้ อย่างหลายเลยพี่น้องเอ้ยหนูใหญ่ เจ้า